สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางชุดสรุปนะคะรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายจริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลทุกสูตรที่แอดมีแล้วก็วิเคราะห์จากผลลาวพัฒนานะคะ ทุกคนโอ้มีแต่เก้าทั้งนั้นเลยเนาะอ้าวใครไหวไปต่อค่ะ เติมพลังกันนะคะ เอ้ยลาวพัฒนาหลุดยับเยินขออภัยนะคะ รัฐบาลไทยขอให้ FC หมานๆเฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะได้หยุดกันไหมนะคะ วันแรงงานนะคะแอดก็ลงให้คืนนี้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้นอนก็เอาไปดูกันเด้อจ้ะ เอาไปดูกันจ้ะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะคะ ไปเติมพลังมาค่ะ <laughs> ไปทำใจก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกรอบนะคะ แต่อันนี้แอดก็อัดคลิปให้เลยนะคะทำให้ทุกคนดูเลยเนาะมาดูกันเลยนะคะ ทุกคน สูตรไหนสูตรไหนนะคะ FC ลืมหมดแล้วก็ดูเป็นแนวทางไปค่ะเบาๆค่ะ ทุกคนน่ากลัวเหลือเกินนะคะ ว่าสิพักพักพักบาทนี้ยามหอดวันศุกร์แล้วเอาอีกเด้อบาทนี้เขาไม่หยุดนะคะเขาไม่หยุดใช่ไหมคะ ถ้าหยุดแจ้งแอดหน่อยเด้อ549591นะคะ549ก็591นะคะ เด่นนะคะ591นะคะ เด่น591ก็คือผลหวยออกนะคะลาวพัฒนานะคะ549 591นะคะหวยมีอยู่3ตัวเก่ากับหากับ1โอ้ยปวดประสาทเลย54นะคะ มันออกเนาะแอดก็เอามาวินนะคะ เอา591เป็นตัวเด่นนะคะ เอาตัวไอ้นี่แอดเป็นตัวเด่น เอาตัวนี้แอดมาสั่นโอ้ยเอาตัว3ตัวบนนะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ ก็591นะคะ แล้วก็นี่จับวินเลยนะคะ54 59 55 51นะคะ94 41 99โอ้นี่99ทุกคน99ได้ไปจัดกันยัง91นะคะ นี่มีเก่าแท้วะจ้ะมีแต่เก่าแท้เนาะมีแต่เก่ามีแต่หามีแต่ซีนะคะ5นี่โอ้ดังใหญ่เลยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะเอามาดูกันมีสูตรไหนบ้างนะคะ ไม่เรียงลำดับนะคะ ไปเจอเปิดเจอหน้าไหนก็หน้านั้นเด้อจ้ะอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตารางนะคะ ตารางรัฐบาลไทยนะคะ สูตรใหม่นะคะดูลึกลับซับซ้อนดีนะคะ ดูเป็นแบบไอ้นี่ดีนะคะนี่ก็คือเด่นบนนะคะ3815ของแอดนะคะ อันนี้เป็นของแอดเองนะคะแอดก็ทำสูตรใหม่ออกมานะคะเดี๋ยวลาวพัฒนาจะลองลงตารางให้ลืมค่ะที่ FC ขอมาแอดลืมนะคะ มีตารางทุกหวยนะคะ ยกเว้นลาวพัฒนานะคะ รัฐบาลไทยก็เพิ่งนึกได้นะคะ ก็เพิ่งทำนะคะ งวดก่อนอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรใหม่เลยนะคะ เป็นสูตรใหม่ไม่ใช่สูตรเก่า เป็นสูตรใหม่เอาทำอย่างนี้มันดูลึกลับซับซ้อนดีนะคะ นี่นะคะเด่นบน 3815 เรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะมาไหมนะคะ แล้วก็มีเลขดับนะคะ เลขดับหลักร้อยนะคะแอดใส่เต็มสตีฟเลยนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ โอ้กองฉลากเขาไม่มีเลขดับหรอกค่ะ แต่ว่าแอดก็อยากทำลงไปเอาแบบว่ามันทุกตัวทุกเม็ดเลยนะคะ ไม่มีแบบเก็บไว้นะคะ ถ้าดับอยู่ก็อยู่ ถ้าดับบ่อยู่ก็ขออภัยเด้อ อันนี้ตารางนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน 61381 นะคะ 055 นะคะ มีกี่ตัวก็ลงไปนะคะ อันนี้ก็ของงวดก่อนนะ อ่ะ ว่ากันไปนะคะ เอานี่นะคะ ตำไทยนะคะ อันนี้ก็น้องแอดเนาะ สูตรหลาน เอ้ย น้องแอดนะคะ ลูกน้านะคะ มันก็เอามาฝากนะคะ เผื่อชอบนะคะ 7808 นะคะ ถ้าชอบด้วยก็จัดนะคะ ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ 7808 นี่มันไอ้นี่อยู่นี่เนาะ นี่นะคะ เอ้ย ทำไมเราไม่ไปฟันในนั่นเหมือนนี่นะคะ ฟันนะคะ โอ้ย เพิ่นฟันพุ้นอะ 3 นะคะ 3 บนนะคะ แอดฟัน 3 บนล่างฟัน 9 นะคะ มีแต่คนให้ 9 FC บอกมันก็เด่นจริงๆอะนะคะ มันก็เด่นตามสูตรก็ว่ากันไปตามสูตรเนาะ มันก็เด่นจริงๆแหละค่ะ ส่วนมากสูตรจะมาชนกันเยอะ อันนี้ก็บนนะคะ บนแอดก็เด่น 13 นะคะ ไม่ติดดับนะคะ ไม่ติดดับสักสูตรเลยนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ 0 1 2 3 4 นะคะ 9 5 1 7 3 นะคะ ก็ประกบกันนะคะ ทุกคนก็ประกบกันไปไวเลยนะคะ ไปไว หลังหวยลาวพัฒนาออกนะคะ สติสตังนะคะ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ แต่ก็ลงเลขดับนะคะ ลงดับหลักร้อยให้ FC หมดเลย FC พินิจพิจารณาดูก่อนเด้อค่ะ ค่อยตัดทิ้งนะคะ แอดไม่สนใจแล้วค่ะ ว่าแต่แอดมักแอดก็ไปโลดค่ะ แอดเป็นคนไม่ค่อยสนใจอะไรพวกนี้นะคะ แต่ถ้าแอดชอบแอดก็ไปเลย แต่ตอนนี้ไม่มีแรงแล้วค่ะ ตายดับแนว เอานี่นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ 09 โอ้ นี่เน้น 19 เนาะ 19 มี 59 ไหมนะคะ ไม่มี 59 มาด้วยกันไม่ได้นะคะ 013 01234 เนาะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ นี่เละเทะตุ้มเป๊ะหน่อยนะคะ เพราะว่าทำไปด้วยนี่ไปด้วยนะคะ นี่ดับนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มดับหลักร้อยไปอีกนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มดับหลักร้อยไปนะคะ อันนี้ก็เลขติดบนล่างล้านนะคะ เลขติดบนล่าง FC บอกว่าหาไม่เจอเลยนี่นะคะ 825 นะคะ เลขติดบนล่างนางเหนียวมากๆเลยนะคะ เลขติดมี 8 มี 2 มี 5 ติดตายแล้วทำไมฉันไม่มีสักอันเลยอ๋อฉันมีอยู่เด้32 บน 79 ไม่มีสักตัวเลยเฮ้ยเป็นตะคืออยู่บ่โอ้ยเลย ไปเบาๆค่ะ ไปแค่นี้เลยแอดไป 79 แล้วก็บนก็ 233นี่แหละค่ะ กลับไปกลับมาเลขบ้านเลขรถเนี่ยพอแล้ว จบข่าวค่ะ 739 เท่านั้นละค่ะ แล้วก็ 233 322บ่ แล้วก็ 232 อะไรเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นตัวกลับเลขรถค่ะ ซื้อแค่นี้ละค่ะ แอดพอแล้วค่ะ ถือก็ถือบ่ถือแล้วก็แล้วตัว บ่ไหวค่ะ จุกลาวพัฒนานะคะกะว่าเอาเต็มๆ โอ้โหขี้ลายค่ะเนาะเฮาเนาะ อันนี้เป็นเด่นบนสูตรแอดนะคะ ชนกันกับหลักสิบแล้วนะคะ 01234 นะคะ 01234 นะคะ เอาไปกันเลยนะคะ ไปกันไวเลยนะคะ ทุกคน FC ว่าโอ้ยอันนี้ก็เยสิมาอันนี้ซะแอดว่าสั่นโอ้ นี่แหละค่ะ ดูไวๆอย่างนี้แหละค่ะ มันตื่นตาตื่นใจดีค่ะ ทุกคนเนาะ ตารางนะคะ นี่ตารางเนาะ เราจะไปดูสามตัวบน โอ้ย เข้าบ่เนาะสูตรนี่บาดนี้ ตารางไทยบาด โอ้ย จังได๋อันลาวมันคือเฮ็ดแอดคักแท้เฮ้ย โอ้ มาดูของอาจารย์ปัญญาก่อนเลยนะคะ มาดูก่อนของอาจารย์ปัญญาก่อนเลยเนาะ อันนี้ก็บนนะคะ บนของแอดนะคะ นี่ค่ะ อาจารย์ปัญญานะคะ จ่อไว้นานหน่อย อาจารย์ให้แค่นี้นะคะ 90 นะคะ ฟันที่ 9 โอ้ มี 9 แน่ๆเลยค่ะทุกคน 94 95 96 04 05 06 อาจารย์เน้นไปที่ 95 แล้วก็ 96 แคปเลยค่ะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ท่านที่ยังไม่เห็นนะคะ ท่านที่ยังไม่เห็นของอาจารย์ปัญญานะคะ ตอนนี้แอดเสียเส้นแล้วค่ะ เสียเส้นอีหลีเด้อค่ะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ FC บ่ โอ้ย ข่อยอยากได้เงิน ข่อยเลขดับมันไม่ได้เงินเด้ มีอะไรที่สูตรจับๆเหมือนไอ้นี่บ้างนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคน ดับแอดนะคะ ดับหลัก 10 บนนะคะ ดับหลัก 10 บน 9 นะคะ ดับหลักร้อยนะคะ 9831 นะคะ อันนี้แอดให้เต็มแม็กเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าร้อยแอดจะดับอยู่ไหมนะคะ 9831 นะคะ 9831 นะคะ เดี๋ยวเขียนในดับรวมอยู่นะคะ เดี๋ยวเขียนในดับรวมอยู่นะคะ อาจารย์ปัญญาไปแล้วนะคะ อาจารย์ปัญญาไปแล้ว อันนี้ก็เป็น 3 ตัวบนนะคะ ซึ่งเอามาจากเลขล็อกนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ FC ก็แคปเอาเด้อค่ะ 8 ก็ติดดับนะคะ 8 ก็ติดดับ 3 ก็ติดดับนะคะ หลักร้อยแอดดับ 9831 นะคะ เขียนก่อน สูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่เลยนะคะ เพิ่มเติมให้เลยนะคะ ในเมื่อร้อยมันไอ้นี่นะคะ ดับร้อยนะคะ อ้าว พิจารณากันเด้อ 9831 นะคะ ดับนะคะ 3 มาลุ้นกันนะคะ แต่ถ้ามันดับไม่อยู่ก็ขออภัยละค่ะ 9831 นะคะ 9831 โอ้ ติดดับสามตัวพุ้นตัวนี้ 983 นี่ เอาลองดูนะคะ ดับร้อยจะอยู่ไหมนะคะ แอดให้ทุกสูตรเลยนะคะ ไม่มีกักแล้วค่ะ ที่จริงว่าจะเอาไว้ดูนะคะ ให้ FC ไปดูไปด้วยกันนี่แหละค่ะ เอามันปานนี่แหละ ดับปานนี่แหละ 9831 นะคะ มาลุ้นกันว่าดับแอดจะดับอยู่ไหมนะคะ นี่เด้อ สามตัวนะคะ สามตัวหลักร้อยนะคะ แต้มตัดเป็น 78901 นะคะ 78901 อันนี้ก็เละตุ้มเป๊ะหน่อยนะคะ นี่เด้อ สามตัวนะคะ สามตัว เอา พรุ่งนี้โสรัฐบาลไทยอยู่บ่คะ แอดบ่มีแฮงเด้อ เอามี 951 ไว้นี่ โอ้ บ่มี 951 เลย โอ้ มีแต่ 915 นะ อันนี้มีแต่ 915 นะคะ ทุกคน นี่เด้อ 9831 ติดดับนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะดับอยู่ไหมนะคะ เป็นสูตรใหม่เพิ่มมานะคะ สามตัวนะคะ 831 อันนี้ก็เป็นเลขปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นเลขปฏิทินนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ เลขปฏิทินน่าออกมากๆเลยนะคะ ไม่มีฉบับปฏิทินให้ดูแล้วนะคะ เพราะว่าเราให้ดูเป็น 3-4 รอบแล้วนะคะ ทุกคน แอดก็ <laughs> เพราะว่ามันกางยากนะคะ ไปไวเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรนี่นะคะ ที่แอดฟันนะคะ 79 นะคะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ เม็ดเดียวแอดก็ไปแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ได้ก็ได้ รอผลนะคะ โสตายละค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นนี่นะคะ หลักหน่วยนะคะ เรามาดูกันว่าสูตรล้านกับสูตรแอดชนกันล่างนะคะ เอาเลขวินหลานนะคะ เอาเลขวินหลานมาทำนะคะ เอาเลขวินหลานมาทำเนาะ อ้าว อันนี้ก็นี่จับคู่วินหลานนะคะ วินหลานนะคะ นี่ 4 3 4 6 7 9นะคะ ก็จะได้ 3 4 3 6 3 7 3 9 4 6 4 7 4 9 6 7 6 9 7 9นะคะ ทุกคน ไวไหมคะ ไวไปไหมแม่ ไวไปไหมขออภัยด้วยค่ะ อันนี้ก็สูตรล้านนะคะ อันนี้ก็สูตรล้านนะคะ นี่เด้อสูตรล้านนะคะ บนล่างนะคะ 47 นะคะ 49 43 46 79 73 76 47 นะคะ โอ้ย สู้ไปนำกันเด้อจ้ะ แต่ว่าผู้ใดไหวก็ไป ผู้ใดบ่ไหวก็บ่ไปเนาะ พักนี่นะคะ 9119 โอ้ มันมาอยู่นี่กันหมดเลยนะ เอานี่นะคะ ลองดูนะคะ อันนี้เป็นแต้มตัดอีกสูตรนะคะ มัน 5 6 7 1 2 3 มันชนกันที่ 5 6 7 นะคะ ถ้าเอา 5 6 7 นะคะ มาตัดใช่ไหม ตัดในนี้นะคะ มันก็จะเหลืออยู่แค่ 6 คู่นะคะ ก็จะเป็น 8 7 8 8 8 9 9 8 แล้วก็ 07 ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือตามนี้เลยนะคะ เละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ กว่าจะถึงวันหวยออก ขออภัยจริงๆค่ะทุกคน กว่าสิฮอดมื้อหวยออกเนาะ โอ้ เละตุ้มเป๊ะสมุดแอดค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลย เดี๋ยวมีรวมดับให้ค่ะ มีรวมดับให้ อันนี้ก็ 14 งวดนะคะ ล่างของเรา 14 งวดเดินดีค่ะ ยังไม่หลุดนะคะ อันนี้ก็คือสูตรที่ตารางจับ 3 ตัวตรงนะคะ จับ 3 ตัวนะคะ โอ้ย แอดวินเอาดีกว่านะคะ วันศุกร์นี้ สงสัยวันศุกร์นี้แอดต้องพึ่งวินตารางแล้วค่ะ จับแบบนี้ไม่ได้นะคะ ก็ต้องพักก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวพึ่งวินตารางเอาวันศุกร์นะคะ เอาทุนคืน สงสัยต้องใส่วินแล้วค่ะ เอาแบบที่เราถนัดดีกว่า อันนี้เป็นหลักสิบนะคะ หลักสิบบนนะคะ หลักสิบบนค่ะทุกคน อันนี้มี2สูตรนะคะ แต่ว่าแอดใช้สูตร 012 นะคะ 0124 นะคะ นี่ 0124 นะจ๊ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างเนาะ แอด เจ้าก็ไปไวโพดว่าสันติ อ้าว นี่แหละค่ะทุกคนเนาะ เดี๋ยวทุกคนนอนก่อนนะคะ ให้มันอยู่ก็ข่อย โอ้ ข่อยขี้เดียด3ค่ะ เอา เม็ดเดียวตำไทยยังอยู่ที่3อีกนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เม็ดเดียวตำไทยยังอยู่ที่3นะคะ 38 39 30 31 32 นะคะ งบน้อยให้ไปที่ 3 30 32 นะคะ 3 ตัวให้ไปที่ 032 นะคะ อันนี้คือสถิตินะคะ นี่นะคะ สถิติตัวหลักก็ตัวหน่วยนะคะ หน่วยล่างนะคะ แล้วก็ตัวประกบนะคะ สถิตินะคะ หน่วยล่างแล้วก็ตัวประกบนะคะแคปเลยนะคะ ที่ทำให้ดูเนาะ ที่เอามาจับนะคะ ทุกคน ที่เอามาจับนะคะ กลัว FC นอนก่อนนะคะ เป็นยังไงไวดีไหมคะเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อ อยากได้ไวๆแบบอยากแอดว่าสัน อันนี้โอ้ อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้เป็นของ อันนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นหลักร้อยนะคะ หลักร้อยติดดับแล้วนะคะ หลักร้อยเนาะ893นี้ดับ อันนี้หลักร้อยชุดเต็มนะคะ ให้ดูก่อนให้ดูแล้วก็ตัวตัดแล้วค่อยไปตัดเอาเด้อไปตัดเอานี่นะคะ หลักร้อยเลขดับนะคะ ไปดูกับอาจารย์ท่านอื่นก่อนนะคะ ว่าชนไหมนะคะ ว่าชนไหมนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอร์จะลาวพัฒนาก็เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะมอบเลขดับให้สัก2สูตร3สูตรอย่างเงี้ย3สูตรกำลังดีนะคะ ดับลาวพัฒนา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าแอดจะ โอ้ มันก็ดับหมดทุกตัวจริงๆนะคะ สงสัยเราต้องหาตัวดับนี่แหละค่ะ เพื่อที่ไปเลือกตัวเด่นทุกคนเพราะว่าตัวเด่นมันไม่นิ่งเลยเนาะตัวเด่นยากจังเลย ไทยมันง่ายกว่าไหมนะคะ อันนี้เลขดับนะคะ ตอนนี้นะคะ ดับร้อยแอดเพิ่มให้นะคะแอดเพิ่มให้เป็น3ตัวนี้นะคะ ก็คือ9831นะคะทดลองดูก่อนนะคะ ทุกคนแต่ถ้าชอบก็จัดไปเลยค่ะกองสลากมันไม่มีเลขดับหรอกค่ะ แต่แอดคือทำให้นะคะ เพราะว่าถ้ามันดับอยู่มันจะเป็นประโยชน์กับ FC เนาะเราก็จะ เพราะว่าถ้าเราตัดหลักร้อยออกนะคะ เราก็จะเหลือ safe zone ที่มันแบบว่าน้อยกว่านี้นะคะ ทุกคนถ้ามันดับอยู่ทั้ง4ตัวนะ จะเหลือน้อยมากเลยนะคะลองดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันลาวพัฒนานะคะแอดสิเอามันเขียนเบิ่งก็ดูมันคืออันนี้สงสัยต้องแบบต้องรูปต้องไอ้นี่แล้วค่ะทุกคนไปอย่างนี้ไม่ไหวแล้วเรา อู้จุกนะครับพอแบบเวลาเราทุ่มเนาะแม่ง มันดันมาเอางวดนี้นะคะ หรือว่าเป็นเพราะโชคเราคะเราดันแบบว่าเราไปงวด โอ้ยจัดหนักว่าสันจัดหนักงวดนี้เนาะอู้ตายแล้วทำไมไม่เป็น65เนาะ โอ้ยเบาก็เบาเถอะคอยบ่มีแห้งนะสู้ต่อไปเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้แอดก็ขออภัยเด้อผิดพลาดตรงไหนนะคะ ทุกคนอันแอดมินก็ตายกันนี่นะคะ ทุกคนไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ ดับนี่นะคะ อันนี้เดือดตามนี้เด้อค่ะนี่นะคะ ดับหน่วยบน2ดับ19นะคะ ดับหลักร้อยตอนนี้มี4ตัวนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ เพราะว่ารัฐบาลไทย FC ก็คงไม่ได้จัดเยอะเนาะส่วนมากก็จะจัดเลขที่ตัวเองชอบนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวมันเจอแอดลาวพัฒนา <laughs> ยังบ่ยอมยังบ่เข็ดค่ะผลหวยออกงวดล่าสุดนะคะ ผลหวยออกงวดปีที่ผ่านมานะคะ คือ980116นะคะ ล่างออก17ของปี68นะคะเอ้ยปี67นะคะ ทุกคน หิวข้าวหิวน้ำแล้วบาดนี้หวยก็บ่ถือบาดนี้ หวยก็บ่ถือแล้วก็ยังว่าโอ้ย อันจังไดก็ยังว่าให้กันเด้อว่าสันติกำลังใจให้กันเด้อผิดพลาดตรงใดก็ขออภัยค่ะ เมื่อยเนาะทุกคนเนาะยิ่งอยากได้ของเขาเขายิ่งเอา จะเป็นพากันเฮ็ดหยังพวกเฮา เอ้ย ตาย้านคักจ้ะ ว้าย วันศุกร์นี้จะเป็นยังไง ถ้าเราไม่ไปมันจะถูกไหมคะ โอ้ย แอดว่าแอดสิพักเด้อบาดนี้ พอถึงวันศุกร์แอดก็ไปอีกเหมือนเดิมนะคะ โอ้ จะเป็นคนมันมักเนาะ โพดเหลืออีหลี เฮาก็เบาลงค่ะ เบาลง ช่วยกันนะคะทุกคน เผื่อช่วยเบากันเบาๆค่ะ ช่วยเตือนกันเด้อค่ะ ช่วยเตือนกันนะคะทุกคน ช่วยเตือนกัน เอาใส่ละเลขดับแอด เอานี่นะคะ แอดเขียนลงให้แล้วนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ นี่ดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อยเนาะ นี่เนาะ นี่นะคะ นี่เพิ่มไปนะคะ แอดเพิ่มดับหลักร้อยไปนะคะ 831 นะคะ ตอนนี้ 831 แอดจะทำดับหลักร้อยให้สี่ตัวนะคะ ถ้ามันดับอยู่นี่โอเคเลยนะคะ งวดหน้าจะรีบลงให้เลยเนาะ จะรีบลงดับให้ก่อนเลยนะคะ ถ้ามันดับอยู่นะคะ อันนี้ดูก่อนเด้อ ถ้ามันดับอยู่อีสามตัวเนี่ย 831 เนี่ยค่ะ เรามาลุ้นกันว่าจะดับอยู่ไหมนะคะ ถ้ามันดับอยู่ โอ้ เลิศเลยนะคะ จะได้ช่วย FC เนาะ โอ้ย เจ็บหนักกว่าดิ เจ็บ แอดก็เสียวสวอยค่ะ อ่ะ สู้กันใหม่นะคะ ทุกคน สู้กันใหม่เด้อ เบาๆเด้อค่ะ ไม่ไหวก็พักเด้อ นี่นะคะ รัฐบาลไทยก็นี่นะคะ ทุกคนเด้อ โอ้ย ขออภัยเด้อค่ะ ลองเอาไปเทียบกับอาจารย์ที่ท่านแม่นๆดูนะคะ แอดก็ย้านเลยเด้อ โอ้ย ได้เงิน ได้เงินแอดก็ดีใจนำอยู่ที่จะไม่ได้นี่ที่แอดยิ่งพากลัว FC เสียเนาะ อู้ ตายแล้ว เฮาก็เป็นตาซัง เป็นตาย้านคักจ้า จั่งใด๋มันเฮ็ดคือเฮ็ดกับเฮาจั่งซี้ได้ มันคือทำกับเฮาเยี่ยงนี้ค่ะ เอานี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูอันนี้นะคะ ให้ดูเอียงละ อ่ะ ไปค่ะ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูสถิติสูตรหลานตัวนี้นะคะ ยังไม่ได้ให้ดูเลยนะคะ สถิติที่ว่าเอาอันนี้ของหลานมาทำเป็นไอ้เนี่ยค่ะ แอดเอาเลขวินหลานนะคะ เอาเลขวินหลานมาทำเป็น เขาเรียกว่าทำเป็นอะไรนะ ทำเป็นหลักหน่วยนะคะ หลักชนกันกับแอดนะคะ โอ้ แปะอันกระดาษไว้แล้วนะคะ พอเวลาจะใช้มันก็หาไม่เจอนะคะทุกคน นี่นะคะ เลขวินหลานนี่นะคะ เอามาทำเป็นไอ้นี่นะคะ นี่วินหลานนะคะ แอดเอาวินหลานมาทำเป็น มาทำ แอดเห็นมันเข้าหลักหน่วยดีดีๆนะคะ แอดก็เลยเอามาทำนี่นะคะ วินหลานทุกคน อันนี้เป็นสถิติวินหลานนะคะ ให้ FC ดูนะคะ นี่นะคะ หลักหน่วยนะคะ อันนี้หลักหน่วยล้านนะคะ หลักหน่วยล้านนะคะ ประกบกับหลักหน่วยแอดนะคะ นี่ หลักหน่วยล้านนะคะ ประกบกับหลักหน่วยแอดนะคะ ชนกันก็ได้ที่ 9 นะคะ หมานเฮงปังกันเด้อ ขอให้ทุกท่านนะคะ แอดเอาวินหลานมาต่อยอดนะคะ ทุกคน สู้กันใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้ FC นะคะ แอดก็เป็นกำลังใจให้ FC เด้อ ผิดพลาดตรงไหนแอดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ โอ้ย สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อค่ะ ขออภัยเด้อ โอ้ยเนาะ ปวดหัวเลยแอด แอดก็ไปกินข้าวกินน้ำก่อนค่ะ ไม่ไหวแล้ว หิวข้าวแล้วค่ะ หวยก็บ่ถืก โอ้ เจ็บหนักค่ะ ปกติไปบาท 2 บาทนะคะ อะไรดลใจเนาะ ยังว่าเนาะ นี่แหละค่ะ เวลาสูตรมันเข้าดีๆ แล้วเราก็จะพากันเป็นอย่างเงี้ย ช่วยเตือนกันเด้อจ้ะทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อค่ะ พากันพักได้ก็พักเนาะเฮา พักบ่ได้ก็เอามันแข็งๆ แน่นะ เม็ดเดียว จัดมาให้แอด <laughs> จัดมาให้แอดนำแน่นะ เม็ดเดียวแข็งๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ